กี่ตัวแล้ว
มาดูวิถีบ้านๆครับ
โอ้
โอ้
ลงเยอะ
สายไรลูกพี่นี่สายไรนี่ อันนี้เรียกว่าอะไร
เราเรียกว่าปลา
โอ้ โหโดนนั่นน่ะ
เต็มเลย
โดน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 ครับโดนท่านผู้ชม
ทางนี้เยอะ
เนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ไม่รู้ทำอะไรไม่รู้เนี่ย
ทำมั่วๆก็ได้ปลา
ทำแบบนี้ก็ได้ปลาเนี่ย นั่นนั่นโดนแล้วนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยช้อนเอาช้อนเอาเลยเนาะ คนละครึ่งนะ คนละครึ่งนะ
คนละครึ่งยกเลิกแล้ว
<laughs> โอ้โดนครับวันนี้โดน มีไอ้ช่อนด้วย นี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านไม่รู้ว่าทำอะไรกันเนี่ย นี่หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับ ตกหน่อยเดียว ตกไม่เยอะ โอ้พอได้อยู่ ไหนไหนไหนเบิ้งไหนเบิ้งไหน ใส่ปลา นี่โอ้
นู่น ทางนู้นเยอะแยะนู่น
โอ้นี่นี่นี่ปลานี่
เป็นฝูงเลย
โอ้คืออยู่โอ้โห
อันนี้จะจำให้นะนี่
โอ้ยโดนไหลโดนไหลไปเฮ้ย โอ้โห
บอกมันวิ่งขึ้นตรงเยอะ
โอ้ คืออยู่คุย โอ้วันนี้หมานเนาะวันนี้หมาน หมาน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 
มันกว้างเนาะ
ไม่ธรรมดานี่เจ้าจูมงนี่ โอ้ โอ้วันนี้โดนเลยเฮ้ย อุ้ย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  โอ้ยโอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ไม่น่าเชื่อไปเฮ้ย ทำมั่วๆยังได้ไปเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้นี่ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาขาวปลา ขาวปลาตะเพียนปลา ช่อนก็มีนะท่านผู้ชม โอ้กินหมดเลยเนาะกินปลาเล็กปลาน้อยนี่กินหมดเลยไม่เหลือนี่ โอ้ คนละครึ่งเด้อเจ้านายคนละครึ่งนะ <laughs> โอ้หมานเลยเฮ้ยหมานหมานหมาน โอ้ดูฝั่งนี้ครับทอดแหเงียบกริบทอด
ปลาเข้าไปในไซไอ้นั่นหมด
นี่ครับบรรยากาศบ้านเรา
หาดูยากครับ
โอ้
โอ้โหปลาเยอะเลยเนี่ย
นี่ครับนี่ไม่ธรรมดาครับนี่
โอ้ได้ครึ่งถังแล้วอ่ะ